กิจกรรมรู้รักษ์ประจักษ์ภาษา วันนี้ขอเสนอคำว่า สะสม สะสม อ่านว่า สะสม เป็นคำที่ใช้กับสิ่งที่เป็นรูปธรรม หมายถึงการรวบรวมสิ่งของหรือสิ่งต่างๆ ให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อาทิ แสตมป์ ของเก่า และของเล่น การสะสมถือว่าเป็นการบริโภครูปแบบหนึ่ง แต่เป็นการบริโภคที่พิเศษกว่าแบบอื่นเพราะในทางภาษา บริโภค คือการใช้ให้หมดไป การล้างผลาญ แต่ในทางกลับกันสะสมคือการเก็บรักษาไว้ ตัวอย่างคำในประโยค เขาชอบสะสมนาฬิกาเป็นงานอดิเรก เชื้อโรคต่างๆ มากมายได้สะสมและเพิ่มขึ้นในห้องสำนักงาน สะสม ใช้คล้ายกับคำว่า สั่งสม โดยแปลว่าการรวบรวมให้เพิ่มขึ้นหรือมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สั่งสมมักใช้กับสิ่งที่เป็นนามธรรม เช่น ความรู้ ความดี หรือบุญบารมี